คลิปนี้ได้รถปีใหม่ราคาถูก วันนี้นะคะพบกับนิสสันนะคะนิสสันนาวาร่า เอ็ม พี สามร้อยตามจะพามาชมนะคะ ซื้อรถยังไงให้ได้ราคาถูกได้สภาพ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะคะมาในโทนสีส้มเป็นนิสสันนาวาร่า เอ็ม พี สามร้อย เป็นตัว cab นะคะ เครื่องอยู่ที่ สองจุดห้า ออปชั่นตัว S นะคะ สวยถึกบึกบึนต้องไม่ลืมแบรนด์นี้นะคะ โปรโมชั่นนะคะ ออกรถคันนี้วันนี้ค่างวดผ่อนเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน ตัวนี้ค่างวดสตาร์ทอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ค่างวดไม่สูงนะคะ สิบสอง งวดแรกนะคะทำยาวสุดได้ แปดสิบสี่ งวด ถ้ายิงยาวคันนี้ผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ปิดจบนะคะ หกพัน กว่าบาท ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลย ภายในด้านในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ข้างในก็จะมีระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีครีมนะคะ ตัวนี้สามารถเปิดแคปได้ค่ะ เดี๋ยวเปิดโชว์เลยนะคะ จุๆเลยนะคะ รถเรานะคะ การันตีเรื่องความชนสวมซากตัดต่อไม่มีแน่นอนนะคะ รถสวยมาก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ แคมเปญนะคะ เรามีไม่บ่อยนะคะสำหรับตัวนี้พิเศษนะคะ โปรต้อนรับวันแม่ ซื้อรถคันนี้นะคะ แถมเงินขวัญถุงกลับบ้านให้อีกวงเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทสูงสุดเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่มีประโยชน์มากๆ และการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการขับขี่หรือว่าวิสัยทัศน์นะคะ ลากปุ๋ยลากยาได้หมดเลยทำงานได้ปกติย้ำอีกครั้งนะคะ ค่างวดตัวนี้ผ่อนเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน ผ่อนอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ปิดจบ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์สำหรับลูกค้าประวัติดี ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ ดาวน์ศูนย์บาท ออกรถได้ไม่มีค่าใช้จ่าย ฝากไว้ด้วยนะคะนิสสันนาวาร่า เอ็ม พี สามร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด